ตะวันยอแสงแสงรำไรไกลอัสดง
ภาพนี้ที่บ้านห้วย อำเภอโคกสำโรง กางเต็นท์สวยมากครับ
ยามค่ำลงนะอยู่ที่ดง
ลำบากนะน้ำเกิดอะไรก็ป่าเราก็อยู่ตามทาง
ชายป่า ธุดงค์เดียวเดินเดียวเปลี่ยวเอกา
มีภูผาก็เช่นเดียว
ยามค่ำสนธยาจะพักกายาที่ไหนกันหนอ
ไม่ต้องมากางกางแค่นี้ก็พอ ท่านโดม กางเต็นท์ทันไหม
โอ้พรหมลิขิตชีวิตช่างแสนลำเค็ญ
เนี่ย เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาผ้าคลุมก่อนคลุมกันเปียก
ต้องบำเพ็ญ ใช้กรรม
พอมันหยุดแล้วก็
ที่เคยได้ก่อ
กางใหม่ ก็
ไม่ติดลาภสรรเสริญเยินยอถือธุดงค์สิบสามข้อ
กางเต็นท์ ภานี้ กางเต็นท์ไกลไม่มาก
แล้วเน้นหนัก ประจักษ์ใจ
เต็นท์ ทางนี้เต็นท์
โปรดทำบุญใส่บาตรให้หน่อยเถิดนา
กระโดด น้ำ ไกล
แล
เกือบเกือบ้ร้อยเมตร
วจะสวดยะถาสัพพีให
ห้าสิบห้าสิบเมตร
้
ร้อยเมตร
หากอยู่จบ
ค่าต่อ
พรหมจรรย์กันวันใด จะกลับมาสอนทำให้
ข้ามไกลก็เกือบ
ผลบุญทำไว้
เกือบร้อยเมตร
กับพระธุดงค์
ไกลก็เกือบร้อยเมตรนะ
จงโชติช่วงสว่างไสวัยในสัมปรายภพ
โอ้น้ำเต็มเลยท่านต่อ
หวัง
จะบินไปหาที่ของท่านต่อ
ประสบ พบธรรมนั้นตามประสงค์
ที่โคก ผมจับเอาไม่ทัน้
แล วเดินหน้าค้นหาธรรมตามพระพุทธองค์
ไม่กล้องแทบไม่ทัน กล้องน้ำ
จึงออกเดินธุดงค์ มุ่งตรง
สบาย
ต่อพระนิพพาน
ที่โคกที่มัน ที่ผมยังอยู่สูงหน่อยหนึ่งก็เอาไม่ทันเลย
เมื่อถึงเวลาออกพรรษาแล้วหาเที่ยว
ท่านต่อ
ไป องค์เดียวบอกหลวงตาพระอาจา
คือน้ำ ครับ น้ำ น้ำท่านต่อว่า
รย์ ก้มลงกราบแทบเท้า
น้
นมัสการพอเสร็จสับฉับพลันจึงออกธุดงค์ในพงไพร เที่ยวออกตก
ตกอย่างแรงเลยอ่ะ
เหนือใต้แล้วไปอีสาน
ผมกางเต็นท์เสร็จพอดีมันลมกระหน่ำลงมาอย่างแรงเลย
เห็นภูพานอีกเงื้อมผาและถ้ำใหญ่
น้ำนี่ไหลเจิ่งนองเลย
เจอกระทิงเสือช้างอยู่มากมาย
แล้วที่บ้านห้วยขุน
ตั้งสติ ทันใดแผ่เมตตาให้ในทันท
ที่คลองหลวง คลองเตย
ี
ติดเขาบางเหย อยู่ตีนเขาบางเหย น้ำ เต็มเลยนะฮะ นี่เกือบทำที่พักไม่ทัน
อยู่วันหนึ่งได้เดินเท้าเข้าป่าช้า
เกือบทำที่พักไม่ทัน
ยินเสียงหมาหอนมานึกว่าผี พลางเหลียวซ้ายและขวาไม่เห็นมีครั้นจะโดดเพ่นหนีกลัวเสียศักดิ์ศรีพระธุดงค์ ผีข้างนอกจะหลอนหลอกไม่เป็นไร
พระโยมเขาต่อทำที่พักสงฆ์หรือเปล่าไม่รู้ทำศพหรือเปล่าไม่รู้ติดอยู่มั้ง
ผีข้างใน
ดีเราทำที่พักสงฆ์ตอนนั้นพื้นก็ยังชื้นอยู่
สิงใจ อย่าลุ่มลง
มีเรื่องที่
ดังหลวงตาท่านสอนไว้
เรื่องที่เป็นมูลนิดนึง
ให้ปลดปลง
ไม่ท่วม
จงตั้งจิต
น้ำจะเล็ก
ให้มั่นคงน้อมสู่องค์แห่งภาวนา หากเป็นเช่นพระโมคคัลลาสารีบุตร ที่สิ้นสุดดับกิเลสสิ้นตัณหา เป็นสาวกแห่งองค์พระศาสดา ในพระศาสนา สัมมาสัมพุทธองค์ หวังรู้จริงเห็นแจ้งแห่งธรรมะ อุตสาหะตามรอยพระอริยสงฆ์เพื่อลบกิเลสออกจากใจจึงไฟธุดงค์ มุ่งปักธงชัยชาญสำราญธรรม ยังไม่รู้ชัดอัตธรรมชำนากิเลส จะยังมิเทศสอนใครให้พลาดถลำหากเห็นธรรมเพียบพร้อมจะน้อมนำออกสอนธรรมที่รู้ยิ่งอย่างจริงใจ พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ ให้แนบมโนภาวนาอย่าห่างหาย จดจำคำหลวงตาสอนว่าไว้ เมื่อสิ้นลมล้มไป แล้วใจ จะไปดี ที่เกริ่นกล่าวถึงเรื่องราวของพระธุดงค์ ที่ผ่านประสบขอจบลงแต่เพียงนี้ ขอทุกท่านจงสิ้นโศกโชคทวีเจริญสุขสวัสดีด้วยพรทั้งสี่ประการเธอ
ก็ขอเจริญพร เจริญในธรรม แก่ผู้ที่มีความสนใจ ใคร่ต่อการศึกษา ทำความเข้าใจในข้อวัดปฏิบัติ
เริ่มมาเริ่มตัวใหญ่เลย
ขัดเกลา จิตใจด้วยธุดงควัตร การธุดงควัตรเป็นหลักการปฏิบัติ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงช้างร้องอยู่ข้างบนเขา
ในทางพระพุทธศาสนาอีกทางหนึ่ง
ห่างจากนี้ไปประมาณ
ซึ่ง มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ
ห่างจากนี้ไปประมาณ
พระมหากัสสปะเถระเจ้า
สามร้อยสี่ร้อยเมตร
ในยุคสมัยพุทธกาล
อยู่บนเขา ติดหน้าผา
แต่ในตำรับตำราได้เขียนถึงธุดงควัตรไว้ถึงสิบสามข้อด้วยกัน
แต่เรา เราอยู่ตีนเขาบางเหยแต่ช้างร้องอยู่ในป่า
ในตำราครูบาอาจารย์ผู้เรียบเรียง
ห่างจากนี้ไปประมาณสามร้อย
ผู้มีข้อวัดปฏิบัติที่น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส
สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร
ซึ่งบุคคลที่มีใจอ่อนแอและงอแงยากที่จะปฏิบัติได้
ประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตร
บุคคลที่มีศรัทธาและมีจิตใจเข้มแข็งและร่างกายที่เข้มแข็ง
เดี๋ยวช้างร้องอยู่
จึงจะสามารถรักษาธุดงควัตรไว้ได้เมื่อสมาทานแล้วเมื่อขึ้น
ฝนมาอีกแล้วได้เวลา บ่ายกว่าๆมันก็มาอีกแล้ว
ข้อวัดปฏิบัติแห่งธุดงค์แล้ว ในตำราวิคัมภีร์วิสุทธิมรรค
ฝนมาอีกแล้ว
ได้พูดถึงธุดงควัตรไว้สิบสามข้อ แม้แต่ใน หนังสือมนต์พิธีก็มีเขียนไว้มีจารึกบันทึกไว้ให้เราได้ศึกษา เรื่องธุดงควัตรสิบสามข้อ ข้อที่หนึ่งคือถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร
ดูยุงดิ
ข้อที่สอง
ยุงเต็มเลย
ถือทรง เพียงไตรจีวรเป็นวัตร
ยุงบินว่อนยุง
นี่คำว่าไตรจีวรเป็นวัตรนี่
ที่เห็นอยู่ในยุงนะไม่ใช่แมงวันนะน่ะยุง
พระภิกษุสามเณรน่าจะเข้าใจนะคงเข้าใจดีหรือญาติโยมบางคนก็อาจจะเข้าใจ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว นี่ <coughs> พักไหลพักเอาแรงก่อนจะขึ้นเขา
ข้อที่สามถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ข้อที่สี่เที่ยวบิณฑบาตไปตามแถวเป็นวัตร
ข้ามไปเทพสถิต พักอยู่ที่ไหล่เขาก่อนพักอยู่ที่ตีนเขาเชิงเขา
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยพูดภายหลังนะเราลำลำดับถึง
ของบ้าน น้ำตก
จำนวนข้อแต่ละข้อให้ฟังก่อน
บ้านน้ำตกนาง
นะ ข้อที่ห้าถือนั่ง
อะไรวะ
ฉันอาสนะเดียวเป็นวัตร ข้อที่หกถือฉันเฉพาะในบาตรเดียวเป็นวัตร
บ้านน้ำตกอะไร
ข้อที่เจ็ดถือห้ามพัดอันนำมาถวายเมื่อภายหลังเป็นวัตร
บ้านน้ำตก นาง นางอ้อมหรือนางคำ บ้านน้ำตกนางคำ
ถือ ข้อที่
ก่อนที่จะ ขึ้นจะขึ้นเขา
ข้อที่แปด
ขึ้นไปนู่น จะข้ามเขาไปเทพสถิต
ข้อที่แปดถืออยู่ป่าเป็นวัตร
นะให้พัดต่อไปดู ทางด้านในเหมือนตรงนี้หรือเปล่า
ข้อที่เก้า
ไปได้ไหม
ข้อที่เก้านี้
ตอนนี้เราอยู่บนสัน
นะ ความจำยังไม่ค่อยจะตั้งมั่นเท่าไหร่
เขตบ้านสันเขาที่จะเข้าอำเภอเทพสถิต
ต้องดูก่อน
ระหว่างบ้าน
ข้อที่เก้า
บ้าน บ้านน้ำตก นางคำ
ข้อที่เก้าถืออยู่โคนไม้เป็นวัตร
ไปหาอำเภอเทพสถิตอยู่ระหว่างป่าดง
ข้อที่สิบถืออยู่ในที่แจ้งเป็นวัตร
จะตัดไปอำเภอเทพสถิต
ข้อที่สิบเอ็ดถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร
นี่กำลัง
ข้อที่สิบสองถือการอยู่ในเสนาสนะอันท่านจัดให้อย่างไร
ทางที่โยมบอกไม่เจอ เข้าคนละที่กัน
เป็นวัตร
เข้าว่าเข้าตรงป่า
ข้อที่สิบสามถืออิริยาบถสามเดินยืนนั่งเป็นวัตร
ยูคา ขึ้นไปเรื่อยเจอต้นกระบอก ตอนนี้มายังไม่เห็นกระบอกเลยจะถึงสันถึงสันเขาแล้ว
ทีนี้แต่ละข้อเนี่ยจะมีภาษาบาลี
อีกประมาณสัก สองร้อย เมตรสองร้อยสามร้อยเมตรถึงสันเขา
เอาไว้ให้เรา สมาทาน กล่าวสมาทานตั้งสัจจะจะ ถือการปฏิบัติ
นี่พระเดิน
ตามข้อวัดนี้อย่างเคร่งครัด
เพราะเราไม่ได้เดิน
อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตรเนี่ย
ตามเส้นทางเขาที่บอก เรา
ภาษาบาลีว่า
ไม่เข้าใจเส้นทางเขา
คห
เราเข้าผิดจุด
ปฏิจีวระ คหติคหปฏิจีวรัง
แต่เดี๋ยวคงจะขึ้นไปข้างบนคงจะเจอ
ปฏิขิปามิปังสุกูระ ปังสุกูริกังคัง สมาธิยามิแปลว่าเรางดคห
จะขึ้นไปนี่
บดีจีวรเสียสมาทานองค์ของผู้ถือซึ่งผ้า
ขึ้นไปนี่เลย ขึ้นไปสันเขา
บังสุกุลเป็นวัตร
ทีนี้เพนยี่สิบสามยี่สิบสี่นาทีแล้วฉันเพนก่อน
ข้อที่สองที่ทรงถือ
แตงโมที่โยมถวายมา
ทรงเพียงไตรจีวรเป็นวัตร บาลีว่าภาษาบาลีว่าจตุถจีวรังปฏิขิปามิ เตจีวริกังคังสมาธิยามิแปลว่าเรางดจีวรผืนที่สี่เสียสมาทานองค์ของผู้ถือซึ่งไตรจีวรเป็นวัตร ข้อที่สามเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรภาษาบาลีว่า อติ เลกะราพังปฏิขิปามิปิณฑปาติกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดอดิเรกลาภเสีย สมาทานองค์ของผู้ถือ บิณฑบาตเป็นวัตร ข้อที่สี่ ที่เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรถือเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ไปตามแถวเป็นวัตรนะ ถือเที่ยวบิณฑบาตไปตามแถวเป็นวัตรว่าโลรุป ปจารังปฏิขิปามิสปทานะจาริกังกังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดการเที่ยวโลเลเสียสมาทานองค์ของผู้ถือเที่ยวบิณฑบาตไปตามแถวเป็นวัตร ข้อที่ห้าเนี่ยถือคือ ถือนั่งอาสนะเดียวเป็นวัตร ภาษาบาลีว่านานาสนะโภชนังปฏิขิปามิ เอกาสนิกังคังสมาธิยามิแปลว่าเรางดฉันต่างอาสนะเสียสมาทานองค์ของผู้ถือนั่งฉันอาสนะเดียวเป็นวัตร ข้อที่หก ถือฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร ถือเฉพาะในบาตรเดียวเป็นวัตร นะ ถือฉันเฉพาะในบาตรเดียวเป็นวัตรว่า ภาษาบาลีว่าทุติยภาชนังปฏิขิปามิปัตตะ ปิณฑปาปิณฑิกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดภาชนะที่สองเสียสมาทานองค์ของผู้ถือ การฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร ข้อที่เจ็ด ถือห้ามภัตอันนำมาถวายเมื่อภายหลังเป็นวัตร ภาษาบาลีว่าอติลิตะ ตะโภชนังปฏิขิปามิ อติริตะ นะอีกใหม่นะอติ ริตะ ตะโภชนังปฏิขิปามิ คารุปัจฉาภัตติกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางด
ตอนนี้กำลัง
โภชนะอันเหลือเฟือ
ขึ้นสันเขา หาทางที่โยมบอกไม่เจอ
เสีย สมาทานองค์แห่งผู้ห้ามภัตอันนำมาถวายเมื่อภายหลังเป็นวัตร
จะเข้าคนละที่กันโยมเข้าว่าเข้าตรงป่า ยูคา
ข้อที่แปดถืออยู่ป่าป่าเป็นวัตร
เพื่อจะเลือกเย็นขึ้นก็บอก ตอนนี้มายังไม่เห็นก็ออกมาที่อื่นถึงสันเขาแล้ว
ภาษาบาลีว่าคามันตะ
อีกประมาณสัก
เสนาสนัง
สองร้อย
ปฏิขิปามิอารัญญิกังคังสมาธิยามิ
เมตร สองร้อยสามร้อยเมตรถึงสันเขา
แปลว่าเรางดเสนาสนะ ชายบ้านเสีย
ไปหากินทางอื่น
สมาทานองค์แห่ง ผู้ ผู้ถือการอยู่ป่านะเป็นวัตร
เออเออไปหาโขงใหญ่มันนู่นน่ะ
ข้อที่เก้า
ทางไอ้ติดกับลพบุรีอ่ะ
นะข้อที่เก้า
นะไปหาบ้านเมืองใหญ่มัน
ถืออยู่โคนไม้เป็นวัตร ภาษาบาลีว่าฉัน ฉันนังปฏิขิปามิรุกขมูลิกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดที่มุที่มุงที่บัง เรางดที่มุงที่บังเสียสมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่โคนไม้เป็นวัตร นะข้อที่สิบ นะถืออยู่ในที่แจ้งเป็นวัตรนะ ภาษาบาลีว่าฉันนันจะลุกขมู ลันจะปฏิขิปามิอโภกาสิกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดที่มุงที่บังและโคนไม้เสียสมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่ในที่แจ้งเป็นวัตร ข้อที่สิบเอ็ดถืออยู่ป่าช้าเป็นวัตร ภาษาบาลีว่าอสุสานังปฏิขิปามิโสสานิกังคังสมาธิยามิแปลว่าเรางดที่
จีวรเปียก
มิใช่ป่าช้าเสีย
เต็นท์พระโดม
สมาทานองค์ของผู้ถือการอยู่ป่าช้าเป็นวัตร ข้อที่สิบสองถือการอยู่ในเสนาสนะอันท่านจัดให้อย่างไรเป็นวัตร ภาษาบาลีว่าเสนาสนะโรรุปะนัง
เปียกกันหมดเลย
อีกใหม่นะเสนาสนะโรรุป
เต็นท์
โรรุปะนังปฏิขิปามิยะถาสันทติกังคังสมาธิยามิ
พระต่อ
แปลว่าเรางดความโรเรในความในเสนาสนะเสียสมาทานองค์ของผู้ถืออยู่ในเสนาสนะอันท่านจัดให้อย่างไร
เต็นท์เราอยู่นู่น
เป็นวัตร ข้อที่สิบสามถืออิริยาบถสามเดินยืนนั่งเป็นวัตร ภาษาบาลีว่าไสยังปฏิขิปามิ เนสัชชิกังคังสมาธิยามิ แปลว่าเรางดการนอนเสียสมาทานองค์ของผู้ถือการนั่งเป็นวัตร ธุดงควัตรทั้งสิบสามข้อนี้จะเลือกสมาทานข้อใดข้อข้อใดก็ได้ ไม่ต้องสมาทานทั้งหมดและสามารถทำให้มีทำให้มียิ่งหย่อนตามกาลสมัยและสัจจะอธิษฐานของแต่ละท่านได้คืออย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเคร่งตามกำลังศรัทธาเช่นเดียวกันกับการอธิษฐานบารมีอุป อุป บารมี อุป อุปปารมีปรมัตถปารมี เตรียมทีนี้มาพูดถึงเรื่องการเตรียมการออกธุดงค์ ทีนี้เราเราพูดเมื่อกี้เราพูดถึงธุดงค์ที่สามข้อว่า แต่ละข้อนั้นมีอะไรบ้างว่าอย่างไรบ้างเขาทำอย่างไรบ้างและมีความหมายอย่างไรบ้างก็ได้อ่านทั้งภาษาไทยภาษาบาลีให้ท่านฟังแล้วทีนี้เรามาพูดเรามาฟังเรื่องการเตรียมการการออกธุดงค์ เมื่อการเมื่อจะออกธุดงค์เนี่ยควรจัดเตรียมสิ่งต่างๆที่สำคัญ ดังนี้เตรียมบริขาร บาตรกลด ย่ามสะพายบาตร ย่ามสะพายบาตรแล้วก็มุ้ง กลด ผ้าปูผ้ามุ้งผ้ากรองน้ำเชือกไฟฉายไฟแช็ก ไม้ขีดไฟเทียนและมีด เข็มด้าย ถ่านไฟฉายยารักษาโรคศึกษาเส้นทาง แจ้ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้ทราบเมื่อเราจะผ่านเข้าไปในเขต ป่าไม้หรือสถานที่อนุรักษ์หรือสถานที่ที่ที่มีนะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ดูแลรักษาอยู่ จะมีกฎระเบียบอะไรอย่างไรนั้นคือเราต้องไปศึกษาและไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ <coughs> พักไหลพักเอาแรงก่อนจะขึ้นเขา
ป่าไม้ให้ทราบเสียก่อน ก่อนที่จะเดินทางเข้าป่าไป
ข้ามไปเทพสถิต
ร่างกายต้องเข้มแข็ง
พักอยู่ที่ไหล่เขาก่อน
นะร่างกายต้องแข็งแรงโดยเฉพาะ
พักอยู่ที่ตีนเขาเชิงเขา ของบ้าน
นะขา จิตใจ
น้ำตก
ต้องเข้มแข็ง
บ้านน้ำตกนาง
อดทนพร้อมสละชีวิตเพื่อธรรมถ้าพระใหม่ควรมีพระพี่เลี้ยงหรืออาจารย์พาไป
อะไรวะ
ฝึกเสียก่อนอย่าไปเอง อย่าไปเองจะเสียวัด
บ้านน้ำตกอะไร บ้านน้ำตกนาง นางอ้อมหรือนางคำ บ้านน้ำตกนางคำ
ข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติเมื่อธุดงค์
ก่อนที่จะ
หนึ่ง ไม่ปักกลด
ตอนนี้เราอยู่บนสัน
ขวางทางสัตว์ ถ้าไม่ปลอดภัยให้
เขตบ้านสันเขาที่จะข้ามไปเทพสถิต
ทำคบอยู่บนต้นไม้ใหญ่สูงไว้ก่อน
ระหว่าง บ้าน
สอง ไม่ทักไม่ไม่ทักเมื่อเห็นหรือได้ยินอะไรเพราะอาจมีสัตว์เรียกคนพวกภูต
บ้านอะไรนะ บ้านน้ำตก
พรายสมิง
นางคำ
สาม ไม่พูดคำหยาบ ท้าด่าทะเลาะกันโกหก
ไปหาอำเภอเทพสถิตในระหว่างป่าลง
ล้อเล่นในป่า
จะตัดไปอำเภอเทพสถิต
สี่ ไม่สวดมนต์ขับไล่ผีหรือทำร้ายจิตใจวิญญาณ
ตอนนี้กำลัง
ให้เจริญเมตตานั้นดีที่สุดเป็นสิ่งที่ควรทำแต่ไม่ควรสวดพระปริตรอันเป็น
ขึ้น หาทางที่โยมบอกไม่เจอ เข้าคนละที่กันโยมเข้าว่า เข้าตรงป่า
อันเป็นบทความหมายที่ขับไล่นะภูตผีปีศาจหรือเจ้าป่า
ยูคา ที่จะเลือกเห็นเป็นกระบอก แต่นี้มายังไม่เห็นก็คงจะขึ้นสันสันเขา
นะควรเจริญเมตตาบทใดบทหนึ่งที่เป็นบทเจริญเมตตา
อีกประมาณสัก
นะข้อที่ห้าไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ
สองร้อย เมตร สองร้อยสามร้อยเมตรก็จะถึงสันเขา
ขากถมน้ำลายในทิศที่ที่เรานอนหันศีรษะไป หกถ้าเจอช้างอย่าวิ่งตรง
นี่พระโดม
ให้วิ่งวกไปวนมาให้วิ่งขึ้นต้นไม้ใหญ่
แต่เราไม่ได้เดิน ตามเส้นทางเขาที่บอก
ก่อนหินก้อนหินใหญ่หรือพักอยู่บนคบ
เรา ไม่เข้าใจเส้นทางเขา
ไม้สูง
เราเข้าผิด
เจ็ดถ้าเจองูต้องอยู่ในให้ห่างถ้าวิ่งต้องทิ้งผ้าให้เขา
จุด แต่เดี๋ยวคงจะขึ้นไปข้างบนคงจะเจอเองแหละ
ฉกแล้วจึงวิ่ง โดยเฉพาะงูจงอางบางครั้งงูอาจจะอยู่บนคบไม้พุ่มไม้บนศีรษะให้พึงระวังแปดถ้าเจอหมีให้รีบวิ่งวกไปวนมาถ้าถูก
จะขึ้นไปนี้ ขึ้นไปนี่เลย ขึ้นไปสันเขา
หมีทำร้ายให้แกล้งตาย
ทีนี้เพนยี่สามยี่สี่นาทีสันเพนก่อน
เก้า ถ้าเจอเสือให้นั่งพิงต้นไม้ตลอดคืนห้ามหลับ
ถึงโมงที่โยมถวายมา
แต่ถ้าอยู่ไกลก็ต้องวิ่งวนไปวนมา หลบ หลบหลังต้นไม้หรือก้อนหินแล้ววิ่งไปให้ไกล สิบถ้าเจอกระทิงถ้าจวนตัวให้วิ่งวกไปวนมาและนอนราบกับพื้นเพราะถ้ากระทิงชนจะขวิด เขาขึ้นสิบเอ็ดเวลาปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ต้องระวังกิ่งไม้ผุจะ หักโค่นทับเอาได้สิบสองการป้องกันทากให้ให้ใช้ยาเส้นแช่น้ำแล้วนำมาทาตัวให้ไว้ก่อนสิบสามพวกแมงแดงชอบอยู่กับขอนไม้ผุต้องระวังอย่านั่งทับนอนทับเพราะกัดเจ็บและคันมากด้วย สิบสี่ผึ้งแตนต่อต่อหลุม สร้างรังอยู่ใต้พื้นดินถ้าเหยียบเข้าต่อต่อจะรุมต่อยกัดกินเนื้อต้องสังเกตที่พื้นดินจะมีรังโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย และไม่มีรอยสัตว์ผ่านเข้าไป สิบ สิบห้าเห็บป่ามีมากป้องกันด้วยการทาแป้งเย็น มากๆตามขาแขนข้อพับถ้าถูกกัดให้เอายาหม่องหรือน้ำมันมวยทาก่อนแล้วจึงจับออกถ้าไม่ทาก่อนเขี้ยวเห็บจะหักฝังอยู่ทำให้หัก อักเสบอยู่อยู่นานมากสิบหกแหล่งน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตในป่าการหาแหล่งน้ำต้องดูตามหลุบดูห้วยล่องเขาหรือตามน้ำซับถ้าหาถ้าหาไม่ได้ก็ตัดต้นหวายหรือเถาน้ำพอประทังได้หรือในต้นกล้วยก่อนฉันน้ำควรต้มน้ำก่อนสิบเจ็ดทางทางป่าหลงได้ง่ายถ้ามีทางคนเดินให้ใช้ทางเส้นนั้นอย่าใช้ทางสัตว์ถ้าหลงป่ากำหนดทิศให้ดีและอย่าเดินจนอ่อนแรงค่อยๆตั้งสติดูตามรอยหักกิ่งไม้รอย ถากเปลือกไม้ของพรานป่าหรือขึ้นต้นไม้ดูทิศ ภูเขาหน้าผาสังเกตภูเขาหน้าผาต้นไม้ใหญ่ก้อนหินใหญ่จับทิศให้ถูกหรือนั่งสมาธิถามเจ้าที่หรือเทวดาถ้าไปเป็นหมู่คณะอย่าแยกตัวออกไปไหนคนเดียวโดยไม่บอกเพื่อน ของใช้จำเป็นที่ต้องติดตัวให้ไว้ให้ติดตัวไว้ตลอด
ป่าดงดิบ
เพราะถ้าหลงป่าจะได้
ที่จะเดินข้ามไปยังอำเภอภูสิงห์
มีใช้ได้ทันทีได้แก่มีดไฟฉายไฟแช็กเชือกเข็ม
วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด
เข็มทิศ
พฤษภาคม
แผนที่ดาวเทียมนาฬิกาเสบียงอาหาร
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
ยาประจ ยาประจำตัวกรดมุ้งกรด
แปด ผ่านน้ำ
เทียนถ้าฤดูฝนให้นำผ้าเต็นท์สำหรับการกางและปูพื้นไปด้วย
รอพระอีกสองรูปพระโดมกับพระต่อ
สิบแปด อย่าดื่มน้ำแอ่งโดยไม่ต้มถ้าหาได้ให้ดื่มน้ำไหลหรือต้มให้สุกก่อนดื่มจึงปลอดภัยควรใช้ผ้ากรองน้ำก่อนต้มสิบเก้าสิ่งสำคัญต้องจะต้องเตรียมคือยาต่างๆเกลือแร่
กำลังแวะทำธุระอยู่
กลูโคส เข็มฉีดยา น้ำตาลน้ำอ้อยน้ำผึ้งยี่สิบก่อนฉันภัตตาหารต้องปฏิสังขาโยชักอนิจจาทำพินทุก่อน กัปปิยะก่อนค่อยฉันแผ่เมตตาเจริญเมตตาก่อนฉัน ยี่สิบเอ็ดในฤดูฝนยุงป่ามีมากต้องป้องกันด้วยการเข้าไปอยู่ในกรดยาทากันยายาทากันยุงหรือจุดธูป ก่อไฟให้มีควันยี่สิบสองพืชผักเห็ด ผลไม้ป่าถ้าไม่เคยฉันห้ามฉัน